เรากำลังจะถ่ายชีวิตคนดังนะคะ
พ่อใหญ่ว่า มันตัวบ่ใหญ่เด้เพิ่นว่าปาดบ่ใหญ่เด้มันตัวสองตัวสองโลไป
เราจะทำน้ำยาขนมจีนนะคะ ไปทำบุญวันแม่เย็นนี้ คนนี้วัน birthday ค่ะ
ไม่ได้กองเลยเรากองยัง
กองเสร็จแล้วทำหมดเสร็จหมดแล้ว
กองแล้ว
อืมแค่นี้ก็เต็มกระทะละ
ส่วนสนามมันนั่นไม่อีกที
อืม
ก็หลายเยอะแบบ
มีเนื้อบ่นิด
นี่ เอ๋ ก็อย่างนี้แหละ ไม่ใส่ลูกชิ้นแล้ว
อืมบางทีแล้วก็มันก็เดี๋ยวไว้นั่นนะ
แค่นั้นนะเนาะแค่นั้นก็พอ
ใช่ไหมดา
เราก็รอขนมจีนหม้อใหญ่ค่ะ ทำไปให้เด็กๆกินที่วัดตอนเย็น
เย็นสบายไปอาบน้ำแล้ว ถ่ายมันเป็นคันอะไรอืม
เอาซ้อนมาสิไหม
ไปเอาช้อนสปูนมาเร็ว
เนี่ยเนี่ยพี่ครับพี่
อืม
สปูนไม่มีเหรอเล็กๆน่ะ
ครับพี่ละ
อ่ะ
ฉันผู้ดีสวยขนาดนี้ไหมฉันเอาสารพี
นี่บุญ
เจอเลยอยู่นิดเลย
ขอชิมหน่อย
เทใส่กระทะอีก
ชิมหน่อย
ฮะ
เอาใส่อะไรใส่ผงไหม
ชิมหน่อย
ใส่ทุกอย่างเลยแบบ
ผงชูรสแล้ว
ขอชิมหน่อย
มันเจอเลย
น้ำตาลก็ยังไม่ได้ใส่
อืมใส่ใส่เครื่องปรุงท่านได้ครบอยู่ไงเฮาซิม
อืมมัน
ซิมใส่สิบป่งอ่า
กินได้อะ
ใส่น้ำตาล
อืมน้ำตาลพี่เอามาใส่ด้วยน้ำตาล
เดี๋ยว
ของชูรสเราใส่แค่โลเดียวนะคะ เอากล้าใส่เยอะ น้ำตาลมะพร้าวค่ะ
เอามาหวานนะ เนาะ
พ่ออยู่บอกเห็น
อืมตัดหวานหน่อยๆอืม
ใส่เกลือไหม
เห็ดเข้มจังน้อยเพราะว่าเฮาสิใส่เส้นเด้
ใส่
เออ
เพราะว่ามันได้แล้วใส่กะทิหน่อยนึงก็เดือดแล้วก็ปรุงรสได้ก็ได้ละแม่นบ่
เออ
เขยาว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 
อันนี้มันมันไม่ติดมันนะมันก็เลย
มันเลยไม่อร่อยใช่ไหม
เออ
มันไม่มัน
มันเป็นบ่นัวมันบ่
ใส่ไปเลยจุกๆค่ะทุกคน
เอามาใส่ไหมน้ำปลาแดกต้มนะ
ทุกคนช่วยด้วย
เหนียวยัง
ใส่จุกๆ
เหนียว
น่ากินนะ อ่ะ
เอาช้อนเล็กๆไม่ได้หรอไม่มีหรอจะเล็กๆ
เอามาเกยขนาดนั้น
เทโหลด
หล่นกระทะเด้อ
บ่หล่นแล้ว
ถุงหนึ่ง
มันบ่นัวหยังวะ
ลืมให้ผ้าเนาะ
ขาดยังบุเนาะ
เข้าใจ
ใส่น้ำตาล
โอ้ยถุงหนึ่งพอไหม
ก็ไม่กิน
ให้บนนี่เกน
ชิม